สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Anydesk นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรีโมทจากคอมพิวเตอร์เรานะครับ ไปทำการแก้ไขคอมพิวเตอร์ฝั่งปลายทาง ซึ่งคอมพิวเตอร์ฝั่งปลายทางนั้นไม่ได้อยู่ที่เดียวกับเรานะครับ อาจจะแบบเราอยู่กรุงเทพแล้ว คุณจะรีโมทไปที่เชียงใหม่คอมพิวเตอร์อีกคอมพิวเตอร์หนึ่งเพื่อทำการแก้ไขนะครับผมในการรีโมทนะครับเราสามารถเข้าไปควบคุมเครื่องปลายทางได้ผ่านตัวโปรแกรม Anydesk เลยนะครับ ในส่วนนี้ ถามว่าแล้วตัวโปรแกรม Anydesk นะครับ support โอ เอส อะไรบ้างนะครับ ก็ support ทุก Windows Version นะครับ มี Mac โอ เอส ด้วย Android iOS Linux นะครับ แล้วก็พวก Linux ตระกูลต่างๆนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถทำการติดตั้งตัว Anydesk ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ถามว่านะครับ ตัว Remote Desktop นะครับสำหรับตัว Windows สมัยปัจจุบันนะครับ ตัว Anydesk ก็ได้ได้ความนิยมค่อนข้างพอสมควรนะครับ ก็คือมันก็จะแข่งกับอีกคู่แข่งอีกอันหนึ่งก็คือ TeamViewer แต่ผมมองว่าตัว Anydesk น่าจะใช้งานง่ายกว่านะครับ ก็ตามที่เขาพูดได้เลยก็เป็น Easy Online Remote Collaboration นะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถเข้าไป control ฝั่งปลายทางได้แล้วก็ Compatible นะครับกับ Windows เวอร์ชันต่างๆ ไม่ว่าถ้าสมมติว่าคุณใช้ Windows สิบเอ็ด อยู่แล้วคุณจะรีโมทไปหาส่วนของ Windows เจ็ด หรือ Windows สิบ ก็สามารถทำการรีโมทได้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ ก็คืออัปเดตได้ตลอดนะครับ ก็คือไม่มีปัญหากับเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เพราะเป็นโปรแกรม freeware นะครับ ในส่วนนี้วิธีการดาวน์โหลดก็แค่เพียงเข้าหน้าเว็บ Anydesk นะครับ จากนั้นกดดาวน์โหลด now นะครับ เมื่อทำการกดดาวน์โหลดมันก็จะโหลดมาประมาณสักสามเมกนะครับ สามจุดเจ็ด เมกนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ คลิกหนึ่งทีนะครับ เมื่อคลิกมาเรียบร้อยนะครับ มันจะทำการติดตั้งให้เลยนะครับ ค่อนข้างไวเหมือนกันครับ ในส่วนนี้ก็นะครับ ก็เมื่อเราทำการเปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้มันก็จะมีในส่วนของ เอ่อ your address นะครับ your address เหมือนหมายหมายเลขที่บ้านของเรานะครับ ตัวนี้จะไม่มีไม่มีเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามัน get ค่ามาจาก BIOS ของเรานะครับ ในส่วนนี้มันจะดูค่า BIOS แล้วก็สแตมป์เป็นตัวเลขก็คือเก้าหลักนะครับ ในส่วนนี้ก็เวลาสมมติว่าถ้าเราจะรีโมทไปเครื่องปลายทาง คนปลายทางเขาต้องบอกเลขเรานะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งถ้าเขาไม่บอกเลขเราเราก็จะไม่สามารถรีโมทเข้าไปได้นะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งเวลาเราจะใส่หมายเลขปลายทาง ถ้าเราดูจากด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่า enter remote address นะครับ ก็ให้เราใส่หมายเลขปลายทางของฝั่งตรงข้ามลงไปของเครื่องปลายทางที่เราจะควบคุมนะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถรีโมทไปเครื่องปลายทางได้ โดยเครื่องปลายทางกับเครื่องเรานั้นต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่บน โลกนี้ในส่วนไหนของโลกนะครับ ก็เพียงแค่ต่ออินเทอร์เน็ตเราก็สามารถ รีโมทไปทำการควบคุมหน้าจอเครื่องปลายทางได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ถามว่าแล้วเรื่อง Security มีความปลอดภัยไหม Security เรื่อง Anydesk ค่อนข้างมีความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีการเรื่องของ Secure Connection คือการเข้ารหัสในการเข้าไปควบคุมนะครับ ไปปลายทางนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นเขียนไว้อยู่ในหน้าของตัว Anydesk อยู่แล้วนะครับ ว่ามีเรื่องของ Security เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ท่านใดที่อยากจะลองติดตั้งเอาไว้ในเครื่องนะครับ เผื่ออยากจะให้เพื่อนๆพี่น้องนะครับ ทำการรีโมทมาทำการแก้ไขบางอย่างกับคอมพิวเตอร์ของเราเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม Anydesk ได้นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบบทความนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ